มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ยกสูงเอาไว้ลงทงลงทากับ หนึ่งจุดเก้า L ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับค่างวด หกพัน ไปชม โอ้โห นี่คือ หนึ่งจุดเก้า L ยกสูงเอาไว้ลงทงลงทาล้อแม็กเวลนะบางเดิม ยางยีราฟนะไม่สี่หมื่นโล ไลเนอร์ไม่มีเจาะ โคตรสวย กล้องถอยพร้อม โอ้โห ไม่มีเฉียวไม่มีชนนะจ้าวัยรุ่นจ๋านะผ่อน หกพัน เริ่มผ่อนเดือนแรก มีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะ มาดูเลขใหม่ ไม่น้อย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 นะสี่หมื่นโลนะพวงมาลัย multifunction น็อตประตูประตูเดิม เม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมทุกจุดวัยรุ่นเอ้ย รถโคตรสวย รถโคตรใส รถโคตรเงา สีโคตรลื่นเลย <laughs> อ้าวฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน เครื่องเดิมนะแผ่นเพจเดิมร่องแก้มฝาโปร่งน็อตไม่ขยับนะจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไอเฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับพวกล้อเออ ทุกอาชีพมา <laughs> นะอ้าว มีนาหกเดือนแรกผ่อน หกพัน หลังจากนั้น เก้าพัน หนึ่งหมื่น พิมพ์คำว่าสุดสุดมันสุดยอดไอลิไคเสมรถซิ่ง ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า